สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายใต้โครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน โดยใช้พลังบวร ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทางวัฒนธรรม อาทิ กองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม สภาวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ สภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอ ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ และชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ในการรวบรวมข้าวสารอาหารแห้ง ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เครื่องอุปโภคบริโภค และจัดกิจกรรมรถครัวสนาม เพื่อประกอบอาหารปรุงสุก นำไปมอบเป็นอาหารกลางวันให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์
โครงการปันน้ำใจเป็นโครงการที่ดีมากมีความสำคัญอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันไวรัสโควิด ซึ่งประชาชนทั่วประเทศทุกคน เดือดร้อนมากเป็นกำลังใจให้กับประชาชนทั่วไปทางพวกเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะคนไทยต้องช่วยกันอยู่แล้วนะฮะตลอดจนเครื่องปรุง ในการทำอาหารมาทำอาหารมอบให้กับบุคลากร ทางการแพทย์นะครับ
ขอขอบคุณวัฒนธรรมค่ะ ที่มาที่มาช่วยเหลือประมาณว่าคือประมาณโควิดอะค่ะ ขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
รู้สึกว่าดีใจเป็นอย่างมาก วันนี้ที่มีกิจกรรมทำข้าวกล่องเลี้ยงบุคลากรและ คนกักตัวและความเดือดร้อนที่ของตำบลค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้ผ่าน ในห้วงวิกฤตเฉกเช่นนี้ไปด้วยพลังแห่งบุญประกอบด้วยสติและปัญญา เสริมองค์ความรู้เมื่อเจอปัญหา หรือสิ่งอื่นใดมาทิ่มแทง สิ่งที่สามารถสร้างพลังให้เป็นกำลังในการก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้าได้ นั่นก็คือคุณความดี ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกท่านนั้นผ่านพ้นวิกฤตเฉกเช่นนี้ไปด้วยดีเสมอมาขออนุโมทนาบุญครับ